เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ช่อง โซนี่โซนนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาชี้แจงเรื่องที่ผมไม่ได้ stream นะครับผมก็ คือคอมผมมันเมนบอร์ดช็อตนะครับ ก็เอาเป็นว่า ก็คือต้องพักไปช่วงเอ้ยไปพักหนึ่งเลยแหละคนดูก็นะครับ คือผมไม่สามารถฟังเสียงจากคอมได้เลยนะครับ ผมจะหูฟังผมก็ปกตินะคนดูคือแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับผม คนดูก็จะมาบอกว่าผมจะหายไป พักหนึ่งเลยนะครับ ก็เก็บตังค์อัพคอมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาตังค์มาแต่ไหนนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนยกแผงเลยนะครับ คนดูก็จะมี แรม CPU แล้วก็ M.2 นะครับผม ก็จะน่าจะมี 3 อย่างประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดผมมีอยู่แล้วนะครับนี่ ซื้อไว้แล้วนะครับ เตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก่อนที่จะอัพคอมนะครับ โอเคนะครับผมก็ ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับ ก็หวังว่าจะไม่ลืมผมนะครับ ถ้าผมกลับมาอีกครั้งโอเคครับผมไว้เจอกัน ตอนที่ผมจะกลับมา stream นะครับผมเจอกันครับ